ว้าว กระถางต้นไม้แบบ DIY ของน้าเล็กฮะ นี่ ทำจากวัสดุเหลือใช้ที่เขาทิ้งแล้วนะ ก็สามารถที่จะเอามา ประกอบกันรวมกันกลายเป็นกระถางต้นไม้สวยๆ เดี๋ยวมาดูกันว่า น้าเล็กจะ ใช้ในการปลูกต้นอะไรดี
ช่องจิตในสารพี ท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับ วันนี้น้าเล็กก็พามาชมกระถางต้นไม้แบบ DIY นะทำจากเศษวัสดุที่เหลือใช้นะที่เขาทิ้งตามถังขยะต่างๆ หรือว่ากองขยะนะ เราก็สามารถที่จะเอามาใช้ประโยชน์ในการปลูกต้นไม้ของเรานะ ทำได้แบบ อย่างถาวรด้วยนะ เดี๋ยวน้าเล็กจะพาชมว่าทำจากอะไรบ้าง อันนี้ก็เป็นแผ่นกระดาษอัดนะ เป็นที่รองฝาถังอะไรเงี้ยนะ ก็สามารถที่จะใช้ได้ ส่วนตัวนี้ อันนี้คือเขียงเก่า เขียงเก่านะแล้วก็ เอามารองฐาน ตัวนี้ก็เป็น เศษตอไม้เก่าๆนะนะที่มี ลวดลายสีสันแบบสวยงามนะ ส่วนตัวนี้ก็คือเป็น กรอบที่วางถังขยะนะที่มันพังชำรุดแล้วมันก็เหลืออยู่แค่นี้นะเล็กก็เลยเอาเป็นฉากหลังก็แล้วกันนะ และตัวนี้ก็เป็นที่ กันเปื้อน บริเวณขอบปูนผนังขอบปูนนะนะเขาทิ้งนะเล็กก็ เอามาใช้ในการเป็นกรอบเพื่อที่เราจะ วางพวกวัสดุเครื่องปลูกลงตรงนี้ได้นะ สามารถที่จะ ใส่ต้นไม้ปลูกเดี๋ยวมาดูกันว่าน้าเล็กจะปลูกต้นอะไรดี อ่ะครับผมก็สำเร็จแล้วนะน้าเล็กไม่ได้ถ่ายทำตอนที่เราปลูกหรือว่า เอาต้นไม้มาจัดใส่นะ ก็จะมาเล่าให้ฟังแล้วกันนะ ก็คือ น้าเล็กก็เลือกไม้ชนิดที่ มันทนต่อความแห้งแล้งนะ ทนต่อแบบว่าไม่ต้องชื้นมากนะต้องการน้ำน้อยอะไรอย่างเงี้ย ก็เป็นพวกตระกูลสับปะรดสี ด้านล่างก็ใส่อีกสายพันธุ์หนึ่งนะอันนี้มันจะเหมือนลักษณะเหมือนปลาดาวนะจะสวยงามนะ ปลูกไว้แนวด้านล่างนะ ส่วนตัวบนนะก็จะเป็นตัว ใบแผ่กระจายนะ ก็ใส่ตามซอกนะใส่ตามซอกของรูไม้แล้วก็อัด ไอ้พวกกาบมะพร้าวสับไปเพื่อที่จะ เวลาเรารดน้ำเวลาเราใส่ปุ๋ยไปเนี่ย มันก็จะได้มีความชื้นอยู่ นะ นี่แหละ บางทีการใช้กับวัสดุเครื่องปลูก ต่างๆนะเราก็ต้อง วิเคราะห์กันให้ดีนะไม่ใช่ว่าอยากจะใส่อะไรลงไปก็ใส่นะ นี่แหละกับไม้ พวกสับปะรดสีนี่ก็เจริญเติบโตได้ดี ฐานล่างนะนาเล็กลองอีกชั้นก็เป็น ฝาของชักโครกนะที่ ปิดชักโครกนั่นแหละนะปิดโถส้วม ก็มารอง ไว้อีกชั้นหนึ่งนะก็สามารถที่จะ เก็บความชื้นได้นะ ส่วนตัวนี้เป็นไม้อัดเดี๋ยวสักวันหนึ่งมันก็จะ สลายไปก็ไม่เป็นไรนะ ยังใช้เวลาอีกนาน นี่แหละ ให้ดูมุมต่างๆนะดูความสวยงาม นี่แหละไอเดียเก๋ๆของน้าเล็กนะ ใครสนใจก็ ขอติดตามนะจะมีให้ชมอยู่เรื่อยๆนะ การปลูกไม้ต่างๆการใช้เครื่องปลูกแบบ DIY นะ มีหนึ่งเดียวในโลกเนี่ย เพราะว่าเราทำคนเดียว นะไม่ได้ไปเลียนแบบใครนะฮะนะ เป็นไงฮะ สวยงามไหม แค่นี้ก็สามารถที่จะเอาไป ตั้งประดับตามมุมต่างๆได้เลย อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้น้าเล็กก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ